สวัสดีค่ะพี่น้อง พบมาพ้อกันอีกแล้วช่องสาวน้อยบ้านนาค่ะเฮ้ยยังติดปะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะมากินข้าวนำกันค่ะข้าวแลง มื้อนี้รอบเช้าก็บ่ได้ทักทายพี่น้องเลยโอ้ข้าวเหนียวดินี่เอามาเวฟเอาเวฟเสร็จ แข็งให้ก็อีหยัง แข็งเอาตีหัวหมาก็บ่แตกเลยนี่แข็ง มีหยังกินเต็มมื้อนี้ ลวกผักค่ะ ลุงมีลวกผัก ผักกาดขาวแล้วก็ผักแป้น <laughs> ผักแป้นมันเหลือน้อยนึงก็เลยเอามาลวกเบิ่งแล้วก็ไข่ต้ม ไข่ต้มต้มไข่ทอดหมู หมูแดดเดียวจ้ะ อันนี้ก็เวฟเอาเวฟคือกัน นี่ก็สิมี แจ่วปลาแดกบอง มื้อนี้ล่ะสิกินข้าวอิ่ม แจ่วปลาแดกบอง ของฝากของคุณนายแต่ว่าเพิ่นบ่กินปลาร้าจ้า เพิ่นบ่กินเฮาก็กินได้ <laughs> มาจ้า คุยคำใหญ่ๆเลย แจ่วปลาแดกบอง อร่อย แซ่บจ้า เมนูมื้อนี้แนวมักเลย ลวกผัก ลวกผักจ้ำแจ่ว ไข่ต้ม เดี๋ยวสิแบ่งแก้วออกมาจ้ำ เห็นบ่คะ แจ่วปลาแดกได้กินแจ่วปลาแดกเด้อมื้อนี้เด้อ ซุมื้อก็มีอยู่ล่ะอยู่ในตู้สองกระปุก แต่ว่าเฮากินข้าว เจ้า ก็บ่ค่อยมักจั่งใดปานใดนะ ต้องข้าวเหนียวจั่งซี้แหม ทอดหมู ลวกผักแป้นนะลองเบิ่งกัน เสียงอีหยังบ่ดังบึ้มขึ้น ปอกกี้เฮาเสียงดังอะเจ๊อย่าส่งเสียง เสียงอีหยังดังๆมันมักสินั่นมักสิเฮา แฮงเฮาเสียงดัง เสียงเขาจุดประทัดนี่แม่น ไข่ เดี๋ยวเอานี่ว่างสิให้เบิ่ง ต้มไข่ ไข่ย่างมะตูม บ่เคยกินจักเทื่อได้นี่นี่แหละครั้งแรก สิลองเบิ่ง แซ่บแล้วเนาะจี้เอ้ย ลวกผักกาดขาว แซ่บๆ ตุ๋ยแจ่ว บ่มีหม่องว่าง ข้าวก็สุดแข็ง โอ้ ทั้งเหนียวทั้งแข็ง ผักแป้นหวานดี หวานหวาน โอ้ยได้กินข้าวมื้อนี้แซ่บเลย เมนูที่อร่อยที่สุด ข้าวกับแจ่วเนาะ ข้าวกับแจ่วลวกผัก ทอดหมู มื้อเช้านี่บ่ได้ทักทายบ่ได้อิหยังพี่น้องเลย เป็นแบบว่ายุ่งยาก <laughs> ข้าวเหนียวสมซื่อ อากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาวเด้อจ้าอุดรทางอื่นก็คือสิหนาวคือกันอยู่เนาะ อยู่นี่ก็หนาว ข้าวอิ่มไปอาบน้ำ ปีใหม่นี่ไปฉลองกันทางไหนน้อ ไผก็ได้ ใครมีคู่ใครโสดข้ามปี ข้าวเหนียวเป็นตังเลย ยำก็สิบ่ขาด โอ้ เหนียวหลายก็กินบ่ได้เด้ คลิปนี้มาด้วยใจมาด้วยความคิดถึงนะจ๊ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องสาวน้อยบ้านนาด้วยนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ก็มาด้วยความคิดถึงคือเก่า พ้อกันใหม่จ้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> คิดถึงเหมือนเดิมจ้า